รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผมว่าชื่ออะไรครับ
นางวราพรแสงสุวรรณวาว อายุ 79 ปีนี้ก็เรียนโรงเรียนนี้มาตั้งสมัย เรียนแค่ป.4 สมัยพายเรือไปตั้งดินกระดานชนวนดินสอหิน สมัยที่เรียนน่ะนะ
ในสมัยเรียนมีเหตุการณ์อะไรที่มันประทับใจไหมครับช่วงนั้น
ประทับใจเหรอเพราะครูทุกคนแกก็ดีนะสมัยก่อนนะ โอบอ้อมอารีรักเด็ก ดีทุกคนเนี่ย
ครับ
สมัยนั้นก็พายเรือไป ต้องพายเรือ โรงเรียนน้ำท่วมหมดเวลาหน้าน้ำก็น้ำท่วม
แล้ว ในปีนี้ครับไซโรงเรียนวัดราชโดเนี่ยครบรอบ100ปีแล้วไซอีมีความรู้สึกยังไงกับทางโรงเรียนบ้างครับตอนนี้
ก็ดีใจนะ เป็นโรงเรียนเก่าของเรา
อันนี้ฝาก ให้ซาอีเชิญชวนชาวราชโดไปร่วมงาน ผ้าป่าครบรอบ100ปีของโรงเรียนหน่อยครับ
ก็ พวกเราแบบศิษย์เก่านะก็ควรจะนึกถึงโรงเรียนเก่าเรา ว่างก็มีโอกาสก็ไปอีกวันนั้นบอกอาจารย์แล้วคงไม่ได้ไปนะแต่ร่วมด้วยทำบุญด้วยมีอะไรมาบอก เราก็ถือว่าศิษย์เก่าคนแล้วเราก็ บอกตรงว่าเราก็พอจะมีฐานะนะบอกมีอะไรก็มาบอกแล้วกัน ช่วยด้วยไม่เป็นไร ก็บอกพวกอาจารย์เขาไปนะ
ก็ มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมครับทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ใหม่แล้วก็ที่ยังเรียนอยู่ตอนนี้ครับ
ก็แบบศิษย์เก่าศิษย์ใหม่อะไรก็ขอให้แบบรักเรียนรักการเรียนรัก สถาบันของเราอะนะควรจะปกปักรักษาไว้เพื่อรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน จะได้เรียนสมัยนี้ก็ต้องรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วถ้าไปเรียนนะ ก็ขอให้ รักสถาบันของเราโรงเรียนราชโดเราใหญ่นะ แล้วก็เยอะ เด็กเด็กเยอะมากประชากรมากกว่าที่อื่น เยอะมากเด็กโอ้โห หมู่เนี่ยหนองน้ำใหญ่จากตลาดอะไรเนี่ยรวมๆแล้วเยอะเด็ก ขอให้แบบรักสถาบันของเรา มันเป็นถิ่นของเราบ้านเกิดพ่อแม่อยู่มาตั้งแต่พ่อแม่ มาเดี๋ยวนี้รุ่นหลานรุ่นเหลนแล้ว ก็ไม่มีอะไรก็บอกไว้อย่างนี้นะขอให้เด็กทุกคนรักสถาบันของเรา